ขอบคุณโกแหลมอีกครั้งหนึ่งจัดกันมาตลอด เข็มดิกนะเบอร์เก้า เอ็ม วัน นะตามสั่งเลยนะโกแหลมแล้วก็เบอร์เจ็ด เอ็ม วัน ลงเงาหน้าตรง แล้วก็น้ำยาลอกลายยี่ห้อดิกสี่ออนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ให้เพื่อนโกแหลมไปด้วยแล้วก็เครื่องตัว Thunder Road นะครับ เป็นตัวสีเทาเรา test เครื่องแล้วนะเครื่องปกตินะ แล้วก็ถ้าเครื่องมีปัญหาที่ร้านรับประกันให้นะครับ นี่นะตามนี้เลยเดี๋ยวรอรับสินค้าเลยเดี๋ยวกำลังเรียกแก๊ปให้ครับ เดี๋ยวรวมด่วนดินแดงประชาสงเคราะห์ยี่สิบแปดรอรับได้เลยโกแหลมของเพื่อนโกแหลมนะเนี่ย พนักงานแก๊ปมารอแล้วครับ ใครที่ต้องการ ส่งด่วนทักหาผมได้เลยนะทักหาออฟเชได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่ข้างในจะเป็นเข็มสักแล้วก็ เป็นเครื่อง